ความสำเร็จมากมายครับทางเทคโนโลยีด้านอวกาศ หลังจากการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกา และองค์กรอวกาศแห่งสหภาพโซเวียต ตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สอง สองชาตินี้ต่างก็แย่งชิงความเป็นหนึ่งทางด้านอวกาศกันอย่างเสมอมา ผ่านยุคสมัยแห่งความผิดพลาด เสียทั้งเงิน ทรัพยากร ทรัพย์สิน รวมถึงชีวิต จนสุดท้ายครับ ก็ก่อเกิดความคิดที่ก้าวล้ำของนาซาภายใต้การนำโดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ที่จะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดวงดาวบริวารเพียงหนึ่งเดียวของโลก ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าอพอลโล อพอลโลถูกพัฒนามาจากโครงการก่อนหน้าที่มีชื่อว่าเจนีไนที่มีการนำมนุษย์ขึ้นไปใช้ชีวิตบนห้วงอวกาศเป็นระยะเวลาหลายวัน อีกทั้งยังมีการส่งยานอวกาศไร้คนขับ ขึ้นไปบนดวงจันทร์ เพื่อเก็บสำรวจข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการอพอลโล 12 กันยายนคริสตศักราชที่ 1961 เคนเนดีได้กล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยไลฟ์ถึงความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่จะไปดวงจันทร์ไว้ว่าทำไมหลายคนถึงถามว่าดวงจันทร์ทำไมเป้าหมายของเราคือดวงจันทร์ ไม่ใช่ว่าเพราะมันง่าย แต่มันยาก เราจึงต้องทำ เราต้องทำ เราต้องพิชิตมัน เราจะส่งมนุษย์ชาวอเมริกัน ไปบนดวงจันทร์ และนำพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ทว่าหลังจากคำกล่าวสุนทรพจน์อันเป็นตำนานนี้ได้เพียง 3 เดือน ในพฤศจิกายนคริสตศักราชที่ 1961 จอห์น เอฟ เคนเนดี ถูกลอบสังหาร ทำให้อพอลโลถูกโอนถ่ายมาที่ลินดอน บี จอห์นสัน ประธานาธิบดีคนที่ 36 คนใหม่แห่งสหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างนั้นเป้าหมายการไปเหยียบดวงจันทร์ของนาซาก็ยังคงแรงกล้ายากที่จะฉุดรั้ง โรเจอร์ บี แชฟฟี่ แอดไวท์ กลาสกิซัม สามนักบินผู้มากประสบการณ์จากหลายโครงการของนาซาได้รับการคัดเลือกเป็นนักบิน บินรอบวงโคจรของดวงจันทร์ เก็บข้อมูลและค้นหาสถานที่ลงจอดในโปรเจกต์ต่อไป แต่ทว่าในระหว่างการฝึกซ้อม ก่อนที่จะปฏิบัติการจริงเพียงเดือนเศษ ก็เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้นทำให้3นักบินเสียชีวิตทันที 27 มกราคม คริสตศักราชที่ 1967 บ่ายของวันนั้น นักบินทั้ง3ทำการซักซ้อม เพื่อให้คุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างๆภายในยาน มันคือการฝึกซ้อมที่ควรจะปลอดภัย เพราะอุปกรณ์ต่างๆของจรวดและตัวยานไม่มีอะไรเชื่อมต่อกัน กล่าวคือ พวกเขาเพียงแค่ฝึกซ้อมการทำงานในอวกาศเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการเติมเชื้อเพลิงใดๆกับจรวด แต่ทว่ามันเกิดปัญหามากมายในการซ้อมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบอากาศ มีกลิ่นแปลกๆภายในตัวยาน รวมถึงการสื่อสารที่ขาดและขัดข้องอยู่บ่อยครั้ง จนถึงขนาดว่ากราดกริซึมพูดออกมาเลยว่า พวกเขาจะไปดวงจันทร์กันได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขายังไม่สามารถติดต่อกันแค่3เชื่อมตึกได้เลย หลังจากสิ้นเสียงนั้น ไฟได้ถาโถมลุกไหม้ภายในตัวยาน พร้อมกับเสียงขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ทันการ ออกซิเจน 100% ภายในตัวยานแผดเผาพวกเขาจนเสียชีวิต ข่าวนี้ครับโด่งดังไปทั่วโลก หลังจากความผิดพลาดทางเทคนิคอย่างมหาศาล แน่นอนครับ หลังจากโศกนาฏกรรมอพอลโล 1 ทำให้นาซาไม่กล้าคิดที่จะส่งนักบินไปบนห้วงอวกาศ ตั้งแต่อพอลโล 2 จนถึงอพอลโล 6 เป็นเวลากว่า 2 ปี และได้ริเริ่มการส่งนักบินอวกาศไปในปลายปีคริสตศักราชที่ 1968 กับอพอลโล 7 แต่เป็นเพียงแค่การโคจรรอบโลกเพียงเท่านั้น ต่อด้วยอพอลโล 8 ในธันวาคมคริสตศักราชที่ 1968 พวกเขาส่งยานไร้คนขับไปที่ดวงจันทร์ พฤษภาคมคริสตศักราชที่ 1969 อพอลโล 10 ก็ได้ส่งนักบินอวกาศไปที่ดวงจันทร์ เพื่อวนรอบวงโคจรและเก็บข้อมูลเพื่อนำทางไปสู่อพอลโล 11 โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่จะนำมนุษย์โลกไปเหยียบบนดวงจันทร์ และแล้ว 16 กรกฎาคมคริสตศักราชที่ 1969 นีล อาร์มสตรอง บัซ อัลดริน ไมเคิล คอลลิน สามนักบินอวกาศผู้มากประสบการณ์จากโครงการเจมินายและอพอลโล ก็ได้ถูกส่งตัวขึ้นจรวด Saturn V แหลมเคนเนดี รัฐฟลอริดา ท่ามกลางประชาชนจากทั่วทุกมุมโลกที่เดินทางมาให้กำลังใจพวกเขา รอบบริเวณแท่นปล่อยจรวด และการถ่ายทอดสดไปในหลายชาติทั่วโลก 9:23 น. Saturn V ก็ได้พาเหล่านักบินทั้งสามพุ่งทะยานปลดพันธนาการแรงโน้มถ่วงจากโลกได้สำเร็จ มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ ทุกการกระทำของพวกเขาภายในยาน ถูกถ่ายทอดสดลงมาที่โลก นีล อาร์มสตรอง ถ่ายโลก และเอานิ้วหัวแม่มือของเขาปิดโลกเอาไว้ เพื่อบ่งบอกกับคนบนโลกว่าพวกเขาออกมาไกลแค่ไหน เป็นเวลายาวนานกว่า 8 วัน สุดท้าย พวกเขาทั้งสามก็ได้เข้าสู่วงโคจรของดวงจันทร์ นีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดรินได้เดินทางไปที่ยานสำหรับลงจอดบนดวงจันทร์ที่มีชื่อว่า อีเกิล ส่วนไมเคิล คอลลิน มีหน้าที่ในการควบคุมยานแม่ บินรอบวงโคจรของดวงจันทร์ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เมื่ออีเกิลลงจอด ซึ่งเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองคนเหยียบลงบนดวงจันทร์ พวกเขาเดินสำรวจและปักธงชาติของอเมริกา เพื่อบ่งบอกไปถึงสหภาพโซเวียตว่า พวกเขาทำสำเร็จ นีล อาร์มสตรองนำตัวอย่างหินและดินจากดวงจันทร์ติดกระเป๋าในชุดนักบินอวกาศ เพื่อนำกลับมา วิจัยด้านพันธชีวะต่อไป และทุกวินาทีก็มีการถ่ายทอดสดตลอดเวลา ทุกคนทั่วโลกต่างทึ่งและยินดีกับพวกเขาทั้งสาม โดยก่อนที่พวกเขาจะกลับลงมา ก็ไม่ลืมที่จะวางเครื่อง Electro Deflector เครื่องปล่อยสัญญาณระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์ เพื่ออเมริกาจะได้มีข้อมูลระยะห่างที่ชัดเจน และอีกนัยยะหนึ่งครับ เพื่อบ่งบอกว่าอเมริกาไม่เหยียบดวงจันทร์จริงๆ ความสำเร็จได้เกิดขึ้นแล้ว ตามที่อดีตประธานาธิบดีผู้ล่วงลับต้องการ จอห์น เอฟ เคนเนดี หลังจากนั้นนักบินทั้ง 3 ก็ได้กลับเข้าสู่ยานแม่ และมุ่งตรงเข้าสู่วงโคจรของโลกอย่างปลอดภัยในอีก 9 วันต่อมา ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เกิดอพอลโล 12 13 ในปีคริสตศักราชที่ 1970 อพอลโล 14 ในปีคริสตศักราชที่ 1971 ที่เหล่านักบินได้เอารถขึ้นไปวิ่งบนดวงจันทร์ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จของโครงการอพอลโล ต่อด้วยอพอลโล 16 ในปีคริสตศักราชที่ 1972 ซึ่งในกรอบเวลาใกล้เคียงกันนี้เองครับ สงครามเวียดนามก็ได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงทำให้งบประมาณของอพอลโลลดลงมากถึงเท่าตัว อพอลโลจึงหยุดการพัฒนาเอาไว้เพียงแค่อพอลโล 17 เนื่องจากสงครามเย็นไม่ได้แข่งขันกันเพียงแค่เทคโนโลยีทางอวกาศ พวกเขาหันหน้าไปแข่งขันกันในด้านการเมืองและการปกครองด้วยเช่นกันทำให้เกิดการแย่งชิงความเป็นประชาธิปไตย และคอมมิวนิสต์อย่างดุเดือดในทศวรรษนั้น คงเหลือไว้เพียงตำนานอพอลโล ซึ่งเป็นความสำเร็จสูงสุดทางเทคโนโลยีอวกาศที่มนุษย์จะสามารถทำได้ในเวลานี้กับ Apollo Project